คุณลุงวัย เจ็ดสิบ ปีนะครับได้ขี่รถถีบตัดหน้ารถบรรทุกครับถูกรถบรรทุกจนเสียชีวิตกาตีครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันหกสิบเจ็ด ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขลางนครก็ได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกเฉี่ยวชนรถถีบครับมีผู้เสียชีวิตที่เกิดเหตุบริเวณถนนสาย ลำปางเจียงใหม่ขาเข้าเมืองตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับใกล้เคียงปากทางเข้าหมู่บ้านหนองห้าตะวันตกครับจึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขลางนครพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยลำปางและเจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลลำปางเข้าร่วมตรวจสอบครับที่เกิดเหตุก็พบรถบรรทุกสิบล้อของบริษัทอาหารแห่งหนึ่งครับป้ายทะเบียนนครราชสีมาจอดอยู่ข้างถนนเปิดไฟฉุกเฉินรออยู่ครับด้านหลังตัวรถก็ปะรถถีบล่มอยู่กลางถนนด้านหลังของรถนะครับแล้วก็มีหอยเบรกของรถอยู่ยาวประมาณสักสามเมตรด้วยกันครับใกล้หันเกาะปะร่างผู้เสียชีวิตนั่นก็คือนายพงพันธ์ นะฮะอายุเจ็ดสิบปีเป็นคนบ้านหนองห้าตะวันตกตำบลปงแสนทอง นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็มาตรวจสอบนะครับแล้วก็เก็บหลักฐานนะครับเพื่อแพทย์โรงพยาบาลลำปางชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรเพิ่มเติมที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลลำปางต่อไปนะครับสอบถามคนขับรถบรรทุกนะครับคือนายสอนรามอายุห้าสิบหกปีเล่าให้ฟังนะครับว่า ก็ขับรถหับอาหารสัตว์จากจังหวัดลำพูนครับแล้วก็กำลังจะไปส่งอาหารสัตว์ที่กรุงเทพ ซึ่งตัวเก่าได้มาจอดรถนอนพักตีจุดบริเวณ ก่อนถึงที่จุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับซึ่งจอดนอนพักได้ประมาณสองชั่วโมงหลังจากนั้น ก็ได้ออกรถนะครับเพื่อที่จะเดินทางต่อก่อนมาถึงที่เกิดเหตุนะครับก็ได้มีรถถีบของผู้เสียชีวิตเนี่ยปุ่งตัดหน้ารถของตัวเก่า นะฮะพยายามเบรกแล้วแต่บัตันครับก็ทับผู้เสียชีวิตไปจะได้ก็ตามทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ นำตัวผู้ขับขี่ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เขลางนะครับหาหลักฐานเพิ่มเติมไปนะครับนอกจากใดก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ตัวนะครับ